สวัสดีค่ะครูมาริสาคอสั้นครูกศน.ตำบลวังซ้ายสังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเหนือวันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องสารและผลิตภัณฑ์ของสาร ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน รายวิชาวิทยาศาสตร์ รหัสวิชาพว11001ระดับประถมศึกษา สาระการเรียนรู้ ความรู้ที่เกี่ยวข้องของสารในชีวิตประจำวัน การเข้าสู่ร่างกายของสาร ทั้งนี้เป็นประโยชน์และโทษการจำแนกประเภทของสารและผลิตภัณฑ์ที่พบในชีวิตประจำวันได้ ควรเลือกใช้สารบางชนิดที่กระทบ ต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม หลักการเลือกซื้อเลือกใช้สารอย่างถูกต้องเหมาะสม สารเคมีในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันเราจะต้องเกี่ยวข้องกับสารหลายชนิดซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน สารที่ใช้ในชีวิตประจำวันจะมีสารเคมีเป็นองค์ประกอบ ซึ่งสามารถจำแนกเป็นสารสังเคราะห์และสารธรรมชาติเช่นสารปรุงรสอาหาร สารแต่งสีอาหาร สารทำความสะอาด สารกำจัดแมลงและสารกำจัดศัตรูพืชเป็นต้น ในการจำแนกสารเคมีเป็นพวกนั้นเราใช้วัตถุประสงค์ในการใช้เป็นเกณฑ์การจำแนก ดังรายละเอียดต่อไปนี้ สารปรุงแต่งอาหาร สารทำความสะอาด สารกำจัดแมลง และสารกำจัดศัตรูพืช เครื่องดื่ม และเครื่องสำอาง สารปรุงแต่งอาหารหมายถึงสารปรุงรสอาหารใช้ใส่ในอาหารเพื่อทำให้อาหารมีรสดีขึ้น หรือเพิ่มรสชาติต่างๆ โดยแบ่งเป็น2ประเภทคือ สารที่ได้จากการสังเคราะห์ เช่น น้ำส้มสายชู น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสมะเขือเทศ และสารที่ได้จากธรรมชาติ เช่น เกลือ น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก อัญชัน สารทำความสะอาด หมายถึง คุณสมบัติในการกำจัดความสกปรกต่างๆ ตลอดจนฆ่าเชื้อโรค สารทำความสะอาด แบ่งได้เป็น2ประเภท คือ สารได้จากการสังเคราะห์ เช่น น้ำยาล้างจาน สบู่ก้อน สบู่เหลว แชมพูสระผม ผงซักฟอก สารทำความสะอาดพื้น และสารได้จากธรรมชาติ เช่น น้ำมะกรูด มะขามเปียก เกลือ สารกำจัดแมลงและสารกำจัดศัตรูพืช หมายถึง สารเคมีที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้ป้องกันการกำจัด และควบคุมแมลงต่างๆ ไม่ให้มารบกวน คือสารได้จากการสังเคราะห์เช่น สารฆ่ายุง สารกำจัดแมลง สารได้จากธรรมชาติ เช่น เปลือกมะนาว เปลือกมะกรูด เปลือกส้ม เครื่องดื่ม หมายถึง สิ่งที่มนุษย์จัดเตรียมสำหรับดื่มและมักจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก บางประเภทได้คุณค่าทางโภชนาการ บางประเภทดื่มแล้วไปกระตุ้นระบบประสาท และบางประเภทดื่มเพื่อดับกระหาย ได้แก่ น้ำดื่มสะอาด น้ำผลไม้ นม น้ำอัดลม เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ชาและกาแฟ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องสำอาง หมายถึง ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทา ถู นวด โรย พ่น หยอด ใส่อบร่างกาย เพื่อใช้ทำความสะอาด เพื่อให้เกิดความสดชื่น ความสวยงาม และเพิ่มความมั่นใจ 1. สำหรับผม เช่น แชมพู ครีมนวด เจลแต่งผม 2. สำหรับร่างกาย เช่น สบู่ ครีม และโลชั่นทาผิว ยาทาเล็บ น้ำยาดับกลิ่นตัว 3. สำหรับใบหน้า เช่น ครีม โฟมล้างหน้า แป้งผัดหน้า ลิปสติก ดินสอเขียนคิ้ว และดินสอเขียนขอบตา 4. น้ำหอมต่างๆ 5. เบ็ดเตล็ด เช่น ครีมโกนหนวด ผ้าอนามัย ยาสีฟัน เป็นต้น จะเห็นได้ว่าการนำสารต่างๆ มาใช้ในชีวิตประจำวัน จะต้องศึกษาข้อมูล และวิธีการใช้สารต่างๆ ให้เข้าใจก่อนใช้ เพื่อจะได้ใช้สารอย่างถูกต้องกับการใช้งานและปลอดภัยต่อผู้ใช้ ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อม สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาเข้าไปทำกิจกรรมท้ายบทแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ